สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท,ท,ท่านวันนี้เรานำเสนอถนนนะครับถนนเส้นนี้คือถนนม,มิตรภาพครับขาเข้ากรุงเทพครับเสร็จจากจุระแล้วยามนี้ธรรมชาติสวยงามครับท้องฟ้าก็สวยครับเห็นทิวไม้ต้นไม้บรรยากาศดีนะครับนี่แหละถนนเมืองไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติมายัางประทับใจเลยครับในความสะดวกสบายแต่ละสิ้นแต่ละที่มีใช้สอยสะดวกสบายครับนอกจาก,กถนนประเทศไทยเรายังมีรถไฟฟ้ารอชมกันนะครับเราจะก็บภาพมาฝากครับ ช่วงนี้รถไม่เยอะครับเพราะเป็นวันธรรมดาวันปกติไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ครับช่วงนี้ที่เราผ่านเราก็จะผ่านเลาะเลจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีและก็เข้าเขตอยุธยาไปครับเสร็จนี้แล้วก็เข้ากาาร,รกาุงเทพครับ เกตบไหมครับมีป้ายบอกจราจรตลอดเลยครับแสดงสัญลักษณ์ให้เราเห็นอยู่ที่ไหนถึงไหนแล้วเห็นยังมีศาลาลิมทางให้พักอีกสำหรับใครพักลบใครเหนื่อยใครเมื่อยล้าแล้วเราก็ยังสังเกตหลายๆอย่างอีกครับบนท้องถนน ความสะอาดครับมีรละ,ละ,ละเบียบวินัยของคนขับรถไม่ทิ้งอะไรลงไปนะครับเส้นนี้แวะได้หลายจังหวัดมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะครับเมน้นแต่การไหว้พระแม้แต่การชมวิวจุดต่างๆนะครับ ถนนมิตรภาพเป็นถนนใหญ่ถนนหลักที่ผ่านหลายจังหวัดแวะเที่ยวได้สะดกสบายครับข้ามไม่ได้ก็มีสะพานลอยนะครับนีและประเทศไทยเรากำลังเดินหน้าก้าวไปช้าๆอย่างความมั่นคงครับบรรยายตามภาพครับ make you feel love 다시 못볼것 같아. 내게 다가와줘. 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중 내게 장난치지 마. 다가와, 마 y baby girl.